วัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับ น้ำที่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 ทำการล้างพื้นนะครับ ที่เราเดินท่อมานะครับ นี่ครับ เราเดินท่อมานะครับ นี่ ฉีดเป็นละอองนี้ครับเนี่ย ทำไมถึงเป็นละอองนี้ก็ ผม เนี่ยครับ ใช้ใบเลื่อยบาก ใบเลื่อยนะครับ บากบากที่ตัวแป๊บนะครับ บากให้เป็นเป็น อ่า ไม่ต้องใช้สว่านเจาะนะครับ มันก็จะฟุ้งอย่างเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ไว้ไหนดีสูงๆหน่อย จะหล่นนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ อ่า ใช้ประโยชน์ จากสิ่งรอบตัวนะครับ เราก็ทำเนี่ยครับ ยกมาทำการบากนี้ครับ นิดเดียว ใช้ เทคนิคนิดหน่อยครับ แรงแล้วครับ ล้างพื้น อันนี้อันนี้น้ำไม่ได้ด้วยครับ ครับ มีน้ำในก๊อกด้วยครับ เทด้วยน้ำสะอาดด้วยครับจะได้สะอาดด้วย นะครับ แล้วก็บากนี่นะบาก บากให้มันเหมือนเป็นร่องนะครับเนี่ยครับ บากเยอะๆก็ได้ครับเพราะว่าปั๊มแรงอยู่ครับ บากเยอะๆเพื่อไม่ให้มันแรงครับ มันแรงมากครับ นี่ครับทุกคนไปเรื่อยนะครับ อันนี้มาบอกกล่าวนะครับ ได้ที่ ล้าง ล้างแล้วนะครับนี่ น้ำเขาก็จะไหลลงนี้ครับ อันนี้น้ำไม่ไหลเข้าเล้านะครับ ไม่ไหลเข้าเล้านะครับช่วงช่วงโซนกินข้าวนะครับเพราะว่า เพราะว่าเรามีรางน้ำกั้นไว้ครับนี่ครับรางน้ำกั้นกลางนะครับ น้ำเขาก็จะไหลลงนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเราประหยัดเวลานะครับ